สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีซี่และพี่น้องสู่คนครับพี่น้อง ในประเทศหรือต่างประเทศเมืองนอกป๋าตุ้ยพาลุยครับ โอ้ยก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม เอ ซี ทุกคนครับ
หายไปนาน
บ่ได้มาเฮ็ดไม่ได้เฮ็ดถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับผมเพราะติดการติดงานครับผม ขอโทษได้หลายครับผม
<laughs>
มื้อนี้ว่างเว้นจากภารกิจนะครับเนาะ จักงานหลาดงานหลวงครับผม หลายอย่างหลายแนว
ไปเฮ็ดหยังมาช่วงว่างหัน
ช่วงของหันกะแม่เฒ่าเสียเนาะครับเนาะ คือว่าแม่ย่ายนะครับผม เสีย
ติดงานขาวดำ
ครับเป็นงานขาวดำครับก็เลยยากติดมากครับยาวมาอีกอะ ติดเลือกตั้งครับผม
ลงสมัครอบต
ครับ ยากครับผม
หมานบ่
ก็หมานน้ำเพิ่นอยู่ครับผม <laughs>
<laughs>
หมานอยู่ครับ
หมานแน่นอ
อืมเมื่อนี่ก็วางเวียนภารกิจเนาะ
อ่า
มื่อนี้มาใส่เบ็ดครับผมนี่แหละ กล้องคือเก่านะครับผมนี่
เนาะ
ปลาบอนบัวใบอยู่นี่
หาอยากหากินคือเก่า
แม่นครับหาอยากให้กินคือเก่าแล้วครับผมแนวผู้หมักเนาะครับเนาะ ปลากระบอนขาคือว่าแล้วครับผมพอได้มายามเพิ่นโดนเหรอปลานี่
แบ่งเวลา แบ่งเวลามาเนาะ
แม่นครับมากับเกียดเวลามากครับผมยังนี้แหละคนมันหมักเนาะครับเนาะ คนหมักใส่เบ็ดเบ็ด
<laughs>
เบ็ดก็เป็นชินูครับผม ชินูบัวเก่าเก่าแล้วครับผม
สิเนาะ มื้อนี้ใส่จักหลัง
สี่สิบหลังครับผมเบ็ดผมอืมเป็นเงี้ยปูแล้วครับเด้อ
สี่สิบหลังเนาะ
เอาเบิ้งโอ้ยบ่ได้มาใส่โดนเงี้ยยังว่าอยู่
คิดฮอดพี่ฮอดน้องหลายหลาย
อืมคิดหอดหลายๆครับผม เอฟซีทุกคนแหละครับผม จังว่าโอ้ยคิดหอดหลายยังว่ามาดูเลยครับผมหลังแล้วเอ้า นี่ หมาเด้อ
คืออยู่ว่างเนี่ย
เออลองเลย
เป็นตาปลามาสนดี บรรยากาศก็แรงสักช่วง
ครับ
เป็นไอ้หนุ่มผมผมผมไม่ยาวไปแล้ว
อืมครับตัดผมใหม่ครับผม
<laughs>
เปลี่ยนหลังคาใหม่นะครับ <laughs> ครับผม เปลี่ยนหลังคาใหม่แล้ว หลังแรกเนาะ
วิธีใส่กะ
ที่เก้าครับผมนี่ครับ
จม
ความดินนี่นะ เสียบในที่แน่ๆนะครับเด้อเพราะว่าข้องนี่มีปลาเขาใหญ่นะครับในข้องนี่ ถ้าเบ็ดหนีเกิดคลองกันได้กี่ ปีที่แล้วนะครับอ่ะนี่ครับไม้เฮ้าใจขึ้นเทิงหมดแล้วพูดไปทางหมดแล้วครับผม น้ำใสดีขนาด
เป็นตาคืออยู่เนาะ
อืม
เป็นตาบ่ค่อยมีคนมาใส่ ใกล้สิเบิดแล้วบ่
อืมน้ำใสน้ำใส งามครับ
ปลาค่อใหญ่เด้อติ
คนนี้แล้วหมองนี้แล้วแต่เก้าหมองเขาใหญ่ครับผมหมองนี้
เนาะ
สุดยอดด้วยนี่ นี่ใสงามบานเกี่ยว เอาเด้อมันหมานเด้อ มันลำบอกคนใหญ่เด้อ ส่วนนี้ปลามันนะครับผม ปลานี่โอ้ยมันครับ นี่ดิ ผมจะใส่ บักยังไงไม่ได้ครับ ตัวน้อยนี่เมื่อซิดกินยังวะ มันถือหมองนี่สันนิษฐานได้เลย
ตัวใหญ่
หลังนี่ ของไงอย่างเดียว ถือหลังนี่
แต่พอมายามยามใด
นี่ละช่วง
จักสองชั่วโมงเนาะ
สองนี่ละใคร เดี๋ยวประมาณสองชั่วโมงนี่แหละครับผมเดี๋ยวมาหยามมึงเฉลี่ย ผมมีหยังดอกผมก็ตื่นเต้นที่กันครับผม เพราะผมไม่ได้ใส่โดนนะครับเนาะ <laughs> ห่างหายไปโดนครับ ปลากินหอด ผมก็กินหอดปลาคือกัน <laughs>
คิดฮอดพี่น้องคือกัน
อืมกินหอดพี่น้องคือกันครับผม
ได้หรอบ่
เรียบร้อยแล้วครับผมใส่เรียบร้อยแล้วผมมาหอดมอง ก้มตาเลยนะครับผม
การลม
แอน เดี๋ยวจะรอลุ้นตัวยามกันนะครับนะครับเนาะไปสิหมานบ่เป็นจังได รอลุ้นครับผมไป ไปครับผมพาไปยามเบสครับ
รอบแรกเนาะ
รอบแรกครับผมตามเวลาที่นัดหมายนะครับเนาะสองไปสองชั่วโมง ลุ้นมั้งครับ ถึงไปสองชั่วโมงเป็นยังไง เงียบหูเฮาครับผมโอ้ตื่นเต้นเนี่ยครับ เป็นยังคือว่าตื่นเต้นตี
หลังแรก
บ่ได้ใส่ด่วนครับผม นี่หลังเนี่ยคือเก่าอยู่ อ้าวยังอยู่ดีสบายอยู่ครับหลังแรกไปลุ้นกันครับผม
มาแล้วบ่
พระท่านได้ยักตัวอยู่ครับผม สมกิดหอดเลยบ่
ตายบ่
บ่ยังเสืออยู่ ตอนนี้ละ เดี๋ยวก็เจอ
คือบ่รอบแรก
รอบแรกข้างในยักตัวอยู่ครับผม ก็ได้เห็นจับตัวโอ้ เป็นเนี่ยเดี๋ยวน้อยเนาะก็ลุ้นรอบต่อไปครับผม รอบหน้าพละ
ถ้ารุ่นได้จ้า
ไปครับผมไปยามเม็ดครับผมรอบที่สองครับผม ช่วงตอนแรกๆนะครับเนาะไปเว้นไก่สิตกดินครับผมบรรยากาศตอนแรกครับ ไปดูกันครับสมานว่าครับผม ตอนหมานเด้อ
หลังแรกเป็นจังได โกโดบ่
ยังคือเก่าอยู่ครับผม เฮ้ยวันนี้แม่ ว้าย
รุ่นมึงสิมันบ่
อ่าแมนครับผมดูมั้งครับ
เบ็ดไผแล้วคือหลายเลยนะ
เบ็ดบ่หมานเนี่ยเพิ่นเอิ้นมาใส่เบ็ดครับผมใส่เบ็ดก็ใส่อีหลีนี่คือใส่เบ็ดบ่มีเงียนี่ครับ <laughs> มีแต่ใส่เบ็ดบ่เสียบเงีย คุณจะเป็นกันสิตกดินแล้วครับคุณ เพิ่นได้จักตัวอยู่ครับ โอ้ แต่นี้น่ากินแรงบ่ครับมื้อนี้ รุ่นมาครับผม น่ากินแรงครับ โอ้ยบ่นอนคือเก่าอยู่ อืมมันแม่นหรอกข้างหน้าครับผม
ใช่
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
ใช่
นี่นี่นี่แม่นวะ คือเป็นยังโยมพูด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 
ตัวใดอุ้ยอีหลี
หลังนี้หลังนี้บ่นอนเออหลังนี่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 
เป็นปีนเลยนี่เนี่ย
นั่นนั่นนั่นยาปิ้นปิ้นเนี่ยนี่ เอาละเอาละเอาละ ดูมาครับผมนี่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 เอาเบิ่งครับผมนี่
อื้อหื
นี่นี่
อ
ดูมั้งตัวไหนตัวนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิมึน
เห็นปะ
อื้อหือ
ขั้นไปกงนงเลยนี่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  นี่ อุ้ยขั้นเบ็ดพูดอะ มันก็แน่นเดี๋ยวบานนี่ อุ้ย เฮ้ยล่ะตัวตัว รุ่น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 ปึ๊บ
อ
นี่
ื
ตัวงามเลยครับผม
ม
อุ้ย แต้มแรกของปีครับผมนี่ เฮ้ยหมานมากครับผมอุ้ยอ้วนดีดีครับ นะเด็กแจงหนึ่งนะครับ แต่จริงได้ดีเปอร์เซ็นต์ใส่ถุงอยู่มั้ง เอฟซีปฏิวาเด้ใส่ถุงกันยังไว้ได้เป็นของเฮาเด้ น่ะแมนของเฮาล่ะครับ เฮ้ย ชึบ หนึ่งแต้มอุ้ยตัวงามครับผมื
อ ม
ไว้เลย ไปดูนี่ครับผม ยังพอได้ลุ้นอยู่ได้ครับผมเบ็ดยังนี่อยู่
ใกล้สุดแล้วบ่
ยามไปได้หนิขั้นมันกินสู่หลังเอานิ้วไปแล้วดอกยังหลายอยู่เบ็ด <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปมองเก้านี่นะครับ เออ หนึ่งบ่สิบ่เห็นยักโตสิเนาะ ไป
ใกล้สุดแล้วบ่
ใกล้แล้วครับผม ใกล้แล้ว นี่จะเบ็ดกลมๆนะมึงเนื้อเบ็ดเจ้าของ ถือง่าไม่ง่าอะไรด้วยสิแหละ
สุดแล้วบ่
ใกล้ที่สุดแล้วครับผม ใกล้แล้ว ใกล้ที่สุดแล้ว
ใครยุ่งได้เต็มเนาะ
อืม เรียบร้อยครับผมยามเบ็ดครับนี่แนวใดเฮ้า
อ
พอได้แกงเส้นผักืซี่ครับผมนี่พอได้กินอยู่ได้ครับผมนี่แกงตัวนี้ก็อิ่มครับใช้น้ำซีหลายๆหน่อยนึงนะครับเนาะ
ม แต้มแรกของปีติ
<laughs> แต้มแรกของปีก็ว่าได้ครับผมโอ้ย ปุละมื้อเช้านะครับผมที่สภาพอย่างครับผม <coughs> ไป สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
ไปครับผมพาไปยามเบ็ดครับมาแต่เช้าเลยครับคุณจะเป็นป้นสิขึ้นครับผม <laughs> อากาศยังเย็นอยู่ครับผมหนาวอยู่นะครับยามเช้า หนาวน้ำหมอกครับ
แข็งแรงเนาะ
อืม
ลืมละ
ไปลุ่นเมืองครับตอนนี้เสียมานวะครับผม
หลังแรกอยู่ไส
ไปครับผมนี่หลังเอ้า หลังแรกคือ คือว่าเห็นเบ็ดครับผม เป็นยังไงครับรุ่นนู้นกันครับหลังแรกเนาะนี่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 
กูงเลย
โกงอยู่เด้มีอาการอยู่เด้ เจ้าสีอยู่บ่ทันล่ะครับ
รุ่นรุ่นรุ่น
รุ่นมันครับผมรุ่นมึง พุ่นสายเบ็ดอยู่พุ่นบานพุ่นตึง
ถึงมา
พุ่นตึงเนาะ นี่นี่นี่หลังแรกเนาะ ตึงอยู่คือบ่ตึง ตึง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  ตึงวะ ตึงวะครับผม หลังแรกเลย โอ้ย เฮ้ยตัวป่าอุ้ย นี่ครับผม
โอ้โห
อุ้ย
แต่ย่ามได้เลยนี่
นี่ ปาด ของไงเลยครับผมนี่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  หมู่บ้านพวกก็มาหยามอยู่เด้
อืม
ช่วงแรกเนาะ
อืม
หลังแรกก็ล่ำเลยครับ
บอกแล้วมันจะมาสนอยู่
โอ้โห
ดีนะเอาอยู่
กินลึกเลยพุ่น เห็นปะ อืม
มันสรุดเลี้ยวมันตัวใหญ่ปะนี่
นัว พาด ถือตอนนี้เนาะนี่เนาะเมื่อคืนบ่ได้มายามนะครับเมื่อคืนนี่
มาช่วงค่ำเนาะ
อืมเมื่อวานมายามช่วงค่ำอยู่
อืม
นี่ ปานใหญ่แห้งครับตัวนี้
อืม
นี่ โอ้ย มัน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  ของไงครับโอ้ยขออ่างเลยนะครับผม เต็มอาญะเลยถุงพูดอะ ฮะมือกล่องถือเอาบานี่ให้เพิ่นถือเบื้องหนักบ่
โลอยู่ดอกนี่
เออ กูไม่ใส่ตัวไป
จังหวะ กู
กูเลยบ่
กูซะ
กูเลยเนาะ เก็บก่อนครับผม
หาเขาบ่มีเวลา
แมน ไปดูหลังต่อไปครับ
ตั้งสองเป็นไง มีอาการบ่
หลังสองบ่หลอด
มันมาอีกหรอบ่
ยังอยู่ครับผม ยังอยู่มีแต่หมดแดงอยู่นี่
เอาไปใส่ก้อยปลาเลย
มันจะก่อยคนก้อนหน่อยที
<laughs>
หลายก็ดอก แต่ว่าน้ำหลายปีนี่พ่อบดแท่นบกน้ำ โอ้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  ไม่ตีใหญ่มั้ง
หูหนูบ่เนี่ย
ฮะ
หูหนู
โอ้โหผมเหรอที่ โอ้หนูโอ้หนู บ่หลอนครับหลังนี่
เอาไปดอง
ว่าจะใส่อีกแล้วคุณไปใส่ผ้าใส่ฟังผลมันที่นี่
อีกแล้วบ่
ตรงขาม เอาหมานนี่ <laughs> งามนี่ เอา เบ็ดหลังหนาบ่เห็นครับผม หาย
หืม
นี่
ใช่
โอ
เอาดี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 ้ดี
นี่แม่ เบ็ดบูที่จมครับผมเห็นอีกแล้ว อยู่วออยู่วะครับผมพี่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  โอ้
ปาดโค้งลงเลย
ย นี่ครับเบ็ดนี่นี่นี่
อันนี้ก็นักนักตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้ก็นักนัก
นี่แม่ โอ้ คือมือแต่นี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 ่ขั้นเบ็ดนี่
ปาดปลาแตกเลย
นี่ปลาแตกมาเลย โอ้
ให้มันอยู่เด้อ
ยขั้นเบ็ดพูดอ่ะ วิ่ง ดูบ่
อาจจะอยู่หนัก
ดูคือบุดิน ฮะ
เป็นนักหนักบ่
โอ้ยจมน้ำอีหลีบานคน เอาเด้อมันอยู่เด้อ ลุยน้ำเหรอ
อยู่บ่
อยู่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  แต่ว่าแต่ว่าตุยอีกแล้ว โอ้
โอ้โห
แต่ละโตครับผมพูดอ่ะ อุ้ย
มีแต่ตัวใหญ่เลย
นี่
ห
อุ้ย
ื ม
คันบ่คันบ่ตุยกับบ่อยู่คือว่าแล้วเนาะมันแห้งนี่ครับผมป่า นี่
สุดยอด
ว่นส่วนนี่ครับผมแต่ละตัวพูดอ่ะ
กินลึกป่ะ
พี่เสียบเข้าไปเลยเห็นไหม
อ
นี่นี่นี่ครับนี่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 
ืม
เสียบเลย เอาอยู่ครับผม โอ้ย มาใส่อีกแท้ๆสามสามแต่ว่าผมจะพาไปใส่ฟังหมดครับที่นี่ ฟังผมเลยครับ
ขามฟังเนาะ
บาด แต่ว่าเป็นร่องตัวไหนก็น้อยนึง นี่
เอาตีไปสองโลละสองตัวเนี่ย อันหนึ่งโลกว่าอันหนึ่งโลนึง้
<laughs> อุ ย อุ้ย
อืม
นี่ครับ บ่ธรรมดาเลยครับผมขออ่างเลยครับเด้ออุ้ยป่าบ่อน ตัวนี้ครับผม
สุดยอด
อืม
รุ่นอีกรุ่นอีก มันไม่อีกหรอบ่
ยังอยู่ครับผม ยังยังอยู่ ปูก็ยังสดๆอยู่ครับผม พอน้ำมันใสดีครับ ปูจะบ่ตุยครับผมเวลาใส่ลงไปครับ นี่ นี่ไม่อยู่
เอาไปดอง
ยังบ่สิพามาใส่ฟังผมอยู่ยังไหวอยู่เจ้าสิฟ้าดองหน่อยคนให้ปลากินก้อนคนยังกิน <laughs> มันยังหายากอยู่ปูครับ แต่ไปคูดไปกลนเอาได้ครับผมปู ย่ามนี่ หนาแรงเนาะครับเนาะ ไปดูนี่ครับ เอาถือ อึ๊บ นี่หลังหนาขึ้นไปโก้งๆอยู่เลยคุณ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 โก้งอยู่เลยดิ
ห่วย อีหลีบ่ ไปก่อนเด้อ
นี่นั่นนี่ โก้งของน้องอยู่นั่นดีเนี่ย แต่ว่าบ่ตีงคือเก่านั่นละ อยู่บ่ทันละครับผมหลังหนาเฮานี่ บ่หลังนี่หลังสุด
ไปพี่บ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้นี่เด็กโกงอยู่ มึงก่อน
หลุนเบิ้งหลุนเบิ้งอยู่บ่
เป็นขาวขาวอยู่
ฮะ
เป็นขาวขาวอยู่
อยู่อยู่บ่
น่าจะอยู่อยู่ แต่ว่า น่าจะตายคือกันนะ
นี่ครับผม เฮ้ยอยู่อยู่ตัวนี้ ขาวขาลานอยู่นี่นี่นี่ อุ้ย ผู้
ได้บ่
นี
อือ่หือ
โอ้
โอ้ยข้าวแรง
เป็นลำยังมันขึ้นนี่นี่ป่านี่เนาะครับเนาะกินยังมันขึ้น
เออ
เพราะว่าผมมายามคำคำอยู่ว่านครับผม
ตาเป็นสิตกดิน
อืม นี่ โอ้ยที่โตงามครับผม นี่
ถ้าเป็นเป็นคือสิคักเนาะ
ว้ายตายกับบ่เป็นหยังอังตุยกับบ่เป็นหยัง อืม ย่ำกินเท่ากับขามือเก่านั่นล่ะ บ่ได้กินปลาเปลี่ยนนี่ นี่
อ
สามนะครับผม
ื
คุณ
ม
โอ้ย สมาดีใจเด้บาทนี่เด้
เครื่องหรอบ่
ฮะ
เครื่องหรอบ่
เครื่องได้ครับผมเครื่องแล้ว
หล่นหล่นหล่น
ไปดูนี่ครับ
เอ๊ะ
ครับผมบุญต่อครับผม นี่เบ็ดเพิ่นหมดนี่ ใส่แล้วบ่กู้เอา โอ้ยหลังหนา
ไปเร็วๆ
เบ็ดเท่าอยู่บ่นี่ นี่นี่นี่เบ็ดเท่าเบ็ดเท่า
ไปลูก
เพราะว่าใส่หมวกกันนะครับจักใส่ใส่เพิ่นบ่กู้ครับผม อันนี้ว่าแม่น
อืมของโค้งนำบ่
แม่นนี่ของเฮานี่นี่เขาโค้งนี่ แม่นละแม่นละ มัน
ป๊า
ใส่ครับ
ด
นี่ครับเบ็ดเท่าครับผม รุ่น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 
อืมจนขั้นสิหักเลยนี่
แม่น เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอาอยู่บ่ผมอยู่บ่อยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่บ่ครับ นี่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 กดวบวบวบอยู่นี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 ่
อืม
เห็นปะ คือว่าตีงระบาดนี่ เนี่ย
อุ้ยดิดิ
ทิ้งอยู่ทิ้งอยู่
ดิดิ
ไปยังไปยังรุ่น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  รุ่นกับผมเนี่ย
ดึงดีๆมันจะรุด
ฮึบ เนี่ย ฮึบ
โอ้โห
นี่ครับผม
อื
อื
ม
มได้ตัวเป็นแล้วครับผมฮู้
จับเป็ดแล้ว
ทอดฮึบฮึบ นี่ครับ
อืม
สวยๆเลยครับผมโอ้ยสมหมานเถอะเด้ ไปไปสั่งพูดพูด
แต้มที่สี่
แต้มที่สี่แล้วครับ ดีใจดีใจ นี่ครับผม นี่ครับนี่มันสิลอยลงนั่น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  มันสิลอยลงน้ำยังไง โอ้ยมีตัวงามผมป่าอ้วนอีดีครับ
อืม
หัวสวยมีลิ้นเลย
ปลาเถิกหรือปลาแม่
ตัวนี้ปลาเถอะครับผม
ปลาแม่จะกลมๆเนาะ
แมนครับปลาแม่จะสันๆตัวแรกคือปลาแม่ครับ นี่ปลาเถอะเถอะแม่กินหมดนั่นละ
อืม
<laughs> ฮึบฮึบใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่ครับ
อืม
สี่แต้มแล้วครับผมไปดูนี่ครับ
สี่โลบ่สี่โลบ่
โอ้อาจจะสี่กัวครับผม ยิ้มเปื่อยๆโอ้ยขั้นเป็นกงหนุ่งเลย ไปดูนี่ครับผม
ใกล้สิสุดแล้วเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ห้อมสุดแล้วเนาะ ห้อมสุดแล้วนี่สุดนี่วางพักตุบนี่ ยังนี่
แม่น
คือว่ากินหลังนี่เนาะ
จังหวะ
เบิ่งปูเพิ่น
มันหล่อหลังนี่คือโอ้โหบักสามโลสองโลขึ้นนะครับ นี่ครับหูไง หลังของไง เหลืออีกสองหลังสามหลังสุดท้ายนะครับผม
มีอาการบ่
บอ ถ่ายเงินไปเนี่ย
อืม
เรียบร้อยแล้วครับผม ยาเม็ด นี่ครับ เดี๋ยวจุ่มน้ำก่อน โอ้ยนะครับ นี่ครับผมสรุปผลงานอีกทีนึงครับผลงาน
อื้อหื
เศร้าเนี่ยครับผมอุ้ยผมมันซ่อนแห้งเลยครับผม
อ
ที่ที่ว่าอ่างเด้อครับเด้อ ขอช่วยครับเธอหนึ่ง นี่ ตัวนี้หลังแหลกนี่คือปลาแม่ครับผมมันจะมันจะสั่น โอ้ย สุดยอด ครับ
อันนี้ตัวที่สองบ่
แม่นครับ นี่ตัวที่สาม
ตัวที่สาม
นี่ตัวที่สี่ครับผม นี่
อื้อหื
โมตุยตัวนี้โอ้มีตัวงานครับผมมึงนะครับ
อ
นี่ครับผลงานเฮา สุดยอดครับผมหมานเป็นหมานครับผม เปิดฤดูกาลก็ว่าได้ครับผมปีแรกไอ้ต้นต้นปีไอ้
ครั้งแรกของปี
ครั้งแรกของปีนี่ครับ เปิดฤดูกาลล่าอีกแล้วครับผมปลาเขาใหญ่ สรุปรอบเนี่ยก็ได้ทั้งหมดได้ห้าตัวนะครับเนาะ รอบแรกเขาได้ตัวหนึ่ง
วันนี้วันที่เท่าไหร่
เมื่อนี้วันที่สิบ สิบแปดครับผม
สิบแปด เดี๋ยวลงคลิปวันแรกเนาะ
สิบแปดครับผมสิบแปดมกราคมครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับผม บรรยากาศยามเบ็ดกับประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมเดี๋ยวมาเราชิมจบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันไหมครับ
คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะรวยๆจ้า
ไปลำไปด้วยครับผมครับ